ทำปลานิลต้มปลาร้าแซ่บๆกินกับขนมจีนกันค่ะ อร่อยแซ่บมากไปลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะคั่วพริกแห้งกันก่อนนะคะ เอาพริกแห้งมาคั่วเลย คั่วเสร็จแล้วก็พักไว้ได้เลยค่ะ ใช้หม้อใบเดิมเลยนะ น้ำเปล่า ตามด้วยเกลือค่ะ ข่าทุบ ตะไคร้ทุบ กระชายทุบ น้ำปลาร้า ปิดฝาหม้อรอน้ำเดือด น้ำเดือดแล้วใส่ปลานิลลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ห้ามคนนะคะ เดี๋ยวคาว รอจนกว่าปลาของเราจะสุกค่ะ ปลาสุกแล้วเปิดฝาหม้อตักฟองออกด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้จะปรุงรสเพิ่มเล็กน้อย ผงชูรสปริมาณตามชอบ น้ำตาลตัดรสเล็กน้อย คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป ตามด้วยพริกสด ตามด้วยพริกแห้งคั่วตามที่เราคั่วไว้แล้ว แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนค่ะ คนทั้งหมดให้เข้ากันตักเสิร์ฟได้เลย วันนี้เราจะกินกับขนมจีนนะคะ แซ่บมากๆ ไปลองทำดูนะคะ